สำหรับการใช้งาน Adapter ZIF-128 ITE แล้วก็ ZIF-128 NTE นะครับ ใช้งานง่ายครับจากอุปกรณ์ที่ได้มานะครับ เราก็ทำการประกอบก่อน ตั้งแต่ใส่ขา connector pin ต่างๆ สิ่งที่ให้มาก็ได้แก่ Adapter ZIF-128 นะครับ แล้วก็แผ่นเพจสำหรับ Identify ว่าเป็น ITE หรือ ENE อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Adapter แปลงสำหรับแฟลชเม็ด eMMC นะครับ อันนี้เขาแถมให้มา อันนี้เดี๋ยวเอาไว้รีวิวในภายหลังนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการ set up แผ่นเพจทั้ง 2 แผ่นก่อนว่า จะ set up ให้เป็น ITE หรือว่า ENE อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แผ่นเพจ 2 อันนี้คือใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมี label หรือว่าตัวหนังสือเขียน บนแผ่นเพจนะครับ identify ลงไปว่าเป็น ENE หรือว่า ITE เราก็ต้องระบุลงไปให้ชัดเจนว่าแผ่นเพจแผ่นไหน เป็น ENE แล้วก็ ITE นะครับ ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ สังเกตว่าจะมี label เขียนว่า ENE หรือว่า ITE อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นช่องว่างให้ใส่ R ลงไปนะครับ ช่องว่างแบบนี้ให้ใส่ R ลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นคล้ายๆตัว E ลักษณะเป็นแพดตะกั่วอันนี้คือให้เชื่อมจุดบัดกรีลงไปนะครับ ก็คือใส่แพดตะกั่วลงไปให้มันเชื่อมติดกันนะครับ จุดนี้จุดว่างๆอย่างนี้ให้ใส่ R นะครับ แต่ถ้ามีคำว่า ITE หรือ ENE อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้อง set up แผ่นเพจ2แผ่นเนี่ยให้แยกกันก่อนนะครับ ว่าเป็น ITE หรือว่าเป็น ENE นะครับ ก่อนอื่น เขียน label ลงไปก่อนว่า ENE กับ ITE ให้ชัดเจนว่าเราจะใช้แผ่นเพจแผ่นไหน สำหรับแฟลช EC ตระกูล ITE แล้วก็ ENE นะครับ ก่อนอื่นมันจะมี connector pin มาให้นะครับสำหรับบัดกรีแต่ก่อนอื่น set up ก่อน ถ้าสำหรับแผ่นเพจไหนที่ label ว่า ENE ทุกจุดที่เป็นแพดบัดกรีนะครับ ให้บัดกรีคำว่า ENE ให้หมดนะครับ เอาง่ายๆก็คือเซตให้เป็น ENE ก็บัดกรีเฉพาะจุดที่เป็น ENE ITE ไม่ต้องบัดกรีนะครับ จำได้นะครับง่ายๆ ทีนี้ช่องว่างไหนที่กว้างๆไม่ใช่แพดตะกั่วนะครับ เป็นช่องว่างให้ใส่ R ก็ใส่ R ลงไปนะครับ อย่างจุดนี้เขียนว่า ENE มีช่องว่างอยู่ก็ให้ใส่ R ลงไปนะครับ อันไหนที่เป็นคล้ายๆรูปสัญลักษณ์ตัว E อย่างเงี้ยนะครับ ก็บัดกรีแพดตะกั่วลงไปเลยนะครับ ในช่อง ENE นั่นเองนะครับ จุดนี้นะเป็นจุดที่เป็นช่องว่างนะครับห่างนิดหนึ่งไม่ได้เป็นรูปตัว E หรือแพดตะกั่วนะครับ ให้ใส่ R ลงไป R ที่เขา แถมให้มาอันนี้เซตแล้วนะครับทำการ set up แผ่นเพจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็บัดกรี R ที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ จะเป่าก็ได้หรือว่าบัดกรีก็ได้นะครับ พยายามบัดกรีดีกว่า แผ่นเพจจะได้ไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งขา connector ต่างๆ ลงไปนะครับ บัดกรีลงไปเลย ตามคลิปนี้แล้วกันนะครับ สังเกตว่าด้านที่เป็น label เขียนว่า svodproject.com นะครับ ฝั่งนั้นก็ ขา pin เนี่ยให้คว่ำลงไปนะครับ ด้านที่ด้านขวา ก็ใส่ขา pin ให้ตั้งขึ้นนะครับ ส่วน ตัว Adapter ZIF-128 เนี่ย ให้ใส่ EC ลงไปตามตำแหน่งแบบนี้นะครับ ดู mark ขาหนึ่ง มันจะมี mark ฝั่งขาหนึ่งนะครับ จากฝาที่เราง้างขึ้นเนี่ย ซ้ายล่างจะเป็น mark ขาหนึ่งให้สังเกตนะครับ ตัว EC เนี่ยจะมีจุดกลมๆใหญ่ๆหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จุดเล็กๆ 1 จุด สังเกตง่ายๆนะครับ จุดใหญ่ๆ1จุด จุดเล็ก 1 จุด จุดเล็กอ่ะคือ mark ขาหนึ่งอยู่ซ้ายล่างนึกออกไหมครับ เราจะเห็นจุดกลมๆขาใหญ่เยื้องลงมาจะเป็นขาที่ 1 เพราะฉะนั้น เราก็ดูว่าโอเค จาก ฝาครอบ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยง้างขึ้นมาปั๊บขาหนึ่งอยู่ซ้ายล่างแบบนี้แล้วกันนะครับ จุดเล็กๆวางซ้ายล่าง หรือไม่ก็เราเอา marker นะครับแต้ม mark เป็นจุดกลมๆเอาไว้ว่าฝั่งเนี้ยคือ mark ขาที่ 1 ของ EC ที่จะวางลงไปเพื่อใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ล็อก เพื่อจะแฟลชนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้ก็ ล็อก EC ให้แน่นนะครับ วางตำแหน่งให้อยู่ตำแหน่งขาที่ 1 แบบนี้นะครับ ขาที่ 1 ก็คืออยู่ซ้ายล่างจากฝาครอบนะครับแบบนี้ อ่ะทีนี้พอเซตแผ่นเพจทั้ง 2 แผ่นเสร็จแล้วนะครับ อันไหนที่แผ่นเพจเขียนว่า ITE ก็บัดกรีทุกจุดที่เป็นแผ่น ITE บัดกรีให้หมดนะครับ ช่องว่างก็เติม R ในช่องของ ITE ทั้งหมดแบบนี้นะครับทำเหมือนกันกับที่เราเซต ENE เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำเหมือนกัน เป็นการแยกเพจว่าเพจนี้เป็นของ ENE และเพจนี้เป็นของ ITE นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ จะแฟลชตัวไหนก็ ใช้แผ่นเพจตัวนั้นนะครับ สังเกตนะครับการ setup ขาตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ด้านที่มี www.svodproject.com เนี่ย ขา pin เนี่ยจะคว่ำลงไปนะครับ ส่วนอีกด้านที่จะไปเชื่อมต่อกับเครื่องแฟลช SVOD นะครับ จากคลิปนี้ก็คืออยู่ด้านบนก็บัดกรี connector pin ให้ตั้งขึ้นนะครับ การแฟลชแบบเนี้ยมันจะง่าย มันจะสามารถ detect EC ก่อนว่าตัวชิป EC ที่เราสั่งมาเนี่ยชัวร์หรือไม่ชัวร์ด้วยนะครับ ถ้ามันเสียมันจะ detect ไม่เจอ ไม่เหมือนการแฟลชออนไลน์บนบอร์ดนะครับ ที่ผ่าน interface ของคีย์บอร์ด แบบนั้นคือต้องวาง EC ลงไปก่อนแล้วทำการแฟลชบางที ตัว EC มันเสีย มันก็เลยทำให้เราเสียเวลานะครับ แบบนี้เราสามารถแฟลชก่อนแล้วค่อยวางชิป EC ลงไปทีหลัง แบบนี้จะง่ายกว่านะครับ อันนี้ทำการเซตแผ่นเพจทั้ง 2 แผ่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ENE ก็บัดกรีทุกจุดที่เป็น label ENE นะครับ ช่องว่างก็ให้เติม R แบบนี้นะครับ ส่วนแผ่นเพจที่เป็น ITE เนี่ยจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ เราจะต้องใส่ เม็ดแฟลชก็คือ SPI ROM ลงไป โดยเลือก SPI ROM ที่มีความจุอย่างน้อยก็ประมาณ1เมกหรือว่าเราจะใส่ที่มีขนาดมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ขนาดเนี่ยหมายถึงขนาดตัวถังเนี่ยอาจจะใหญ่กว่า เราก็พยายามดัดขาบัดกรีลงไปหน่อยนะครับ เพราะตัวถังเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบขนาดเล็กนิดนึง ก็ใส่ขนาดไหนก็ได้ครับ ให้มากกว่าขนาด1เมกะบิตขึ้นไปแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะทำการเคลียร์ เม็ด SPI เนี่ยให้ว่างก่อน โดยการ ทำการเลือก ฟังก์ชัน SPI flash นะครับ แล้วก็เลือก erase ก็คือทำการลบข้อมูลของ SPI ROM ตัวนั้นให้ว่าง เพื่อให้ EC เนี่ยพร้อมสำหรับการแฟลชนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่เม็ด SPI flash ที่ว่างเข้าไปเนี่ย มันจะเกิดกรณี error ก็คือ detect ตัว EC เนี่ยไม่เจอ เพราะจะขึ้นว่า ITE busy อยู่ตลอดนะครับ ก็คือมัน detect ไม่ได้ ต้องใส่เม็ดแฟลชแบบว่างเข้าไปเพื่อเคลียร์ให้พร้อมสำหรับการแฟลชนะครับ ดังนั้นเราก็เตรียมเม็ดแฟลชโดยการ erase คือลบข้อมูลออกให้หมดนะครับ แล้วทำการเช็ค blank check ให้เรียบร้อยนะครับ เช็คว่าข้อมูลในนี้ว่างแล้วสำหรับเตรียมการแฟลช EC นั่นเองนะครับ อันนี้ถ้ากด hex viewer ดูเนี่ยมันจะขึ้นว่า FFF ก็คือไม่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว SPI ROM ตัวเนี้ย ไปวางไว้ที่แผ่นเพจของ ITE ที่เตรียมไว้นะครับ วางไว้ด้านล่างขวาแบบนี้นะครับ ตรงด้านบนไม่ต้องใส่นะครับ ใส่จุดนี้จุดเดียวนะครับ วางตำแหน่ง mark ขาหนึ่งให้ตรงนะครับ จากนั้นก็พร้อมสำหรับที่จะแฟลช ชิป EC ตระกูล ITE แล้วนะครับอ่ะตัวอย่างเดี๋ยวเราจะลองแฟลชตัว EC ตระกูล ITE ดูก่อนแล้วกันนะครับ เราเตรียมแผ่นเพจแล้ว เตรียม Adapter ZIF-128 แล้วนะครับ แล้วก็ วาง EC ตระกูล ITE ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมใช้ ITE 8586E นะเป็นตัวอย่างนะครับ วาง mark ขาหนึ่งให้ตรงนะครับ จุดเล็กๆ อยู่ซ้ายล่างนะครับ จุดใหญ่ๆ กลมๆ ใหญ่ๆ นะครับ อยู่ขวาบนให้ตรงกับรูปนะครับ ทีนี้ ถ้าง้างฝาล็อกขึ้นขาหนึ่งอยู่ซ้ายล่างนะครับ อันนี้ก็ล็อกกดให้แน่นนะครับ กดให้แน่น แล้วก็ดูตำแหน่งขาที่1นะครับ เพื่อจะวางลงไปบนแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจหงายอีกด้านอยู่ มันจะมี mark ตำแหน่งขาที่ 1 เอาไว้นะครับ แต่ Adapter ZIF-128 เราจำได้อยู่แล้วขา 1 อยู่ตรงไหนนะครับ แต่บนแผ่นเพจมันจะมี mark ขา 1 ให้เห็นไหมครับ มันจะเขียนเลข 1 อยู่ ว่าเป็น mark ขา 1 นะครับ เราหันให้ตรงแค่นั้นเอง หันขา 1 ให้ตรง เราอาจจะทำการ mark เอาไว้นะครับว่าซ้ายล่างของฝาล็อกเนี่ย มันเป็นขา 1 แล้วก็เอาด้านซ้ายล่างหมุนให้ตรงกับตำแหน่ง mark ขา 1 ของแผ่นเพจ ITE เท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็หมุนด้านขาหนึ่งเนี่ยให้ตรงกันนะครับ ให้ตรงกับแผ่นเพจ อย่าลืมนะครับว่าจะแฟลช EC ตระกูลไหนให้ใช้แผ่นเพจตัวนั้น ถ้าแฟลช ITE อย่าเอาแผ่นเพจ ENE มาใช้นะครับ ไม่งั้น EC จะเสียหายหรือว่าพังได้นะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นเพจเขียน identify ไว้แล้วก็ใช้ให้ตรงนะครับ ITE ก็ต้องใช้แผ่นเพจ ITE นะครับ ENE ก็ใช้แผ่นเพจของ ENE นั่นเอง อันนี้เลือกแผ่นเพจมาตรงแล้วนะครับ เป็นแผ่นเพจ ITE แล้วก็ วางขาหนึ่งให้ตรงกันก่อนนะครับ สายล่าง ของฝาล็อก แล้วก็ตำแหน่งของ mark ขาหนึ่งของแผ่นเพจจะบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ ล็อก Adapter ZIF-128 ITE ลงไปนะครับ ค่อยๆกดทีละมุมนะครับ ไม่ต้องดันลงไปทีเดียวนะครับ ค่อยๆค่อยๆกดลงไป หมุนไปทีละมุมแล้วค่อยๆดันลงไปนะครับ เวลาง้างก็ง้างเหมือนกัน ค่อยๆง้างทีละมุม ค่อยๆง้างออก ถ้าง้างทีเดียวแล้วขามจะเบี้ยวนะครับ ก็ค่อยๆกดลงไปให้สนิท ก็จะได้รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า เม็ดแฟลชจะอยู่ขวาล่าง ของ connector pin ที่จะเชื่อมต่อลงไปที่เครื่องแฟลช SVOD 4 นะครับ ตัวเครื่องแฟลชจะใช้ SVOD 4 หรือ SVOD 3 ก็ได้นะครับ ย้ำว่าใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ใครที่มีเครื่องแฟลช SVOD 3 ก็ใช้ได้นะทำเหมือนกันทุกประการนะครับ อันนี้ใช้กับเครื่องแฟลช SVOD 4 นะครับ ง้างตัวล็อกของเครื่องแฟลชขึ้น แล้วก็ ตัว Adapter ZIF-128 เนี่ยขา connector pin ที่เชื่อมต่อนะครับ เอาไว้ด้านล่างสุดก่อนนะครับ ส่วนจุด connector ที่ว่าเลยไปจนถึงตัวล็อกนะก็ปล่อยว่างไว้นะครับ ใส่ด้านล่างก่อนให้เต็มนะแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้เราก็ กดตัวล็อกลงนะครับ เพื่อล็อกขา connector pin ให้แน่นนั่นเองนะครับ มันก็จะเหลือ อยู่นิดหน่อยครับ ไม่ไปชิดมากนะครับ ขาจะโผล่มานิดหนึ่งประมาณนี้คือชนละสุดละประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องดันให้สุดนะครับ มันจะได้ประมาณนี้ จุด ที่เป็นตัวล็อกนะครับ จุด mark อยู่ซ้ายล่างของจุดล็อก นะจุดที่ง้างขึ้นนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ อยู่ในท่านี้แหละ นะจากนั้นก็เอาตัวเครื่องแฟลช SVOD เนี่ย ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ติดตั้งซอฟต์แวร์และ driver ของ ตัวแฟลช SVOD 4 เอาไว้แล้วนะครับ เชื่อมต่อพอร์ต USB แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรม SVOD 4 ซอฟต์แวร์นะครับขึ้นมา อันนี้ผมวางคู่กันไว้นะครับ เพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลือกโหมดเป็น ITE ก่อนนะครับ อย่าลืมเลือกโหมดก่อนนะครับ โหมด of Programmer เลือก ITE จากนั้นเลือก Setup นะครับ เลือก Select Motherboard นะครับ แล้วก็จะมี option ให้เลือกว่าเราจะเลือก อะไร part board อะไร แต่ตัวเนี้ยเราจะเลือกเป็น ZIF-128 ITE นะครับ ดับเบิลคลิกก็ได้คลิกแล้วกด select ก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเคไปเรื่อยๆนะครับ มันจะให้เช็ค ground เช็คอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ กดโอเคไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูว่ามันเจอ pin ทุก pin แน่นหรือเปล่านะครับ มันจะขึ้นว่าเช็ค pin โอเค ถ้าโอเคแล้วก็คือผ่านเลย ก็กดคำว่า read ID เดี๋ยว ตัวเมนูจะ active เป็นสีดำขึ้นมานะครับ จากที่มันทึบๆอยู่ กดไม่ได้ มันก็จะ active ขึ้นมาเป็นสีดำให้กดได้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถใช้ option ของการแฟลชได้ เช่น read นะครับ คืออ่านข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น open file แล้วก็ write คือเขียนข้อมูลได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ตัวอย่างนี้ผมกด read ดูก่อนว่ากดได้ไหม แล้วก็ หลังจากที่กด read แล้วเราจะกด save ก็ได้ หรือไม่ก็กดดู hex viewer ก่อนนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่ามันเป็น FFF เป็นข้อมูลว่างอยู่นะครับ เป็น EC ที่ว่าง ไม่มีซอฟต์แวร์อยู่ข้างในนะครับ ผมจะลองทำการ Open File ลองสักหนึ่งไฟล์นะ ไฟล์ไหนก็ได้ที่เป็นไฟล์ ตัว EC ROM นะครับ ลองแฟลชเข้าไปดูนะตระกูล ITE นะหนึ่งไฟล์ ลองแฟลชเข้าไปดูนะครับ เลือก Open เสร็จแล้วก็กด Write นะครับ เพื่อที่จะเขียนข้อมูลลงไปนั่นเองนะครับ ตอนที่ write เนี่ยแถบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะวิ่งขึ้นนะครับ ตัว แถบสีก็จะวิ่งสลับระหว่างสีส้มสีเขียวแบบนี้ครับ ทำการแฟลชอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ โหลดไฟล์ที่เราเลือกขึ้นมา Open ขึ้นมาสักครู่นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้แฟลชลงไปที่ตัว EC นะครับ แถบสถานะอาจจะไม่ตรงนะครับ แถบ ของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยขึ้น สีน้ำเงินจุดเดียว แต่ว่า ตัวเครื่องแฟลชเนี่ย มีแถบสถานะสีส้มขึ้นอีกแถบนะครับ จะขึ้นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ก็แสดงว่ามันอยู่ในแถบสถานะที่กำลังแฟลชอยู่นะครับ จากนั้นเราจะทำการ verify อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ verify เสร็จก็ ถือว่าเป็นการแฟลชผ่านเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะกด read ดูอีกทีก็ได้ว่ามันมีข้อมูลหรือยังนะครับ กด read เสร็จแล้วก็กด hex viewer นะครับ ดูว่าข้อมูลที่เรา open เมื่อสักครู่เนี่ย มันถูกแฟลชเข้าไปที่ EC เราหรือยังเห็นไหมครับ มันจะมีข้อมูล เลขฐานขึ้นมาเลขฐาน 16 ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราสามารถลองลบ ลองเปิดไฟล์ ออกอะไรดูได้นะครับ ถ้า erase แล้วก็กดคำว่า blank check นะครับ เพื่อเช็คว่า มันว่างหรือยัง ถ้า fail กดอีกทีนะครับ บางทีมัน fail มันหลวมอะไรอยู่ก็กดอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งมันขึ้นว่า blank check โอเคนั่นแหละ แสดงว่าข้อมูลมันว่างจริงนะครับ ถ้าเรากด read ดูคราวนี้จะเป็นข้อมูลที่ว่างละนะถ้ากด hex viewer เนี่ยมันจะเป็น FFF หมดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมลบมันไป ลองลบดูนะครับ ลองลบ ลอง open file เขียนเข้าไปนะครับ เดี๋ยว open แล้วเขียนใหม่ให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าสามารถที่จะเขียนลบอะไรได้ง่ายมากนะครับ เหมือนการแฟลช BIOS ทั่ว ๆ ไปเลย แล้วก็เอา EC มาวางไว้ใน Adapter ZIF-128 สะดวกสบายครับ ถ้า detect เจอแฟลชได้เราไปวางไว้ในบอร์ดไม่ต้องเสียเวลานะครับ บางทีเม็ดมันเสียก็มี เวลามันเสียเราวางลงไปแล้วแฟลชบนบอร์ดมันแฟลชไม่ได้ detect ไม่เจอ มันก็ต้องเสียเวลายก EC ออกมา เพื่อเปลี่ยนตัวใหม่แบบนี้ครับ แต่ในกรณีเนี้ย มันจะตัดปัญหาเรื่องพวกนั้นไป ก็คือเราสามารถที่จะแฟลชก่อนแล้ววางลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมลองแฟลชซ้ำอีกรอบนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้แฟลชไปนะครับ จนเสร็จสมบูรณ์แล้วก็มันก็จะทำการ verify นะครับ ถ้า verify โอเค แสดงว่า ทุกอย่าง แฟลชเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปวางบนบอร์ดได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ว่าการเอาตัว EC ออกมาเนี่ยจะลำบากนิดนึงบางทีออกมาเนี่ย มันจะช็อตได้นะครับ มัน spark ได้ถ้าเราเนี่ยไปคีบอะไรแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ปิดตัวซอฟต์แวร์ก่อนก็ได้ครับ ปิดตัวซอฟต์แวร์ไปเลย แล้วก็ดึง สาย USB ออกไปเลยนะครับ ให้ไม่มี ระบบไฟ จ่ายอยู่ใน SBOD เลยนะครับ ก็คือดึงออกไปเลย แล้วก็ ง้างตัวล็อกออกนะครับ แล้วก็ เปิดฝาซิป128 นะครับ ITE ออก แล้วก็พยายามจะจับ EC ออกนะครับ ขามจะเบี้ยว ง่ายๆ ก็คือเทออกครับ ง่ายๆ เทใส่มือเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับทำงานในสภาวะที่ไม่ต้องเสียบ USB นะครับเทออกมาเงี้ยมันขามันไม่เบี้ยวไม่เป็นไรแล้วครับเกิดแบบนี้ก็เอาไปวางได้เลยไปวางบนบอร์ดได้เลย สภาพยังใหม่ยังดีอยู่นะครับ ขาไม่บิดเบี้ยวอย่างใดนะครับไม่มีรอยตะกั่วไม่มีอะไร เพราะว่าอะแดปเตอร์ของเราเนี่ย มันล็อกโดยที่ไม่ได้บัดกรีนะครับ ต่อไปก็จะไปแฟลชส่วนของ ENE นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราแฟลชของ ITE อยู่ต้องถอด แผ่นเพจที่ประกบอยู่ออกก่อนนะครับ ค่อยๆง้างออกทีละมุมนะครับ ค่อยๆง้างทีละมุม ถ้าง้างเลยเนี่ย มันออกด้านเดียวใช่ไหมครับ อีกด้านหนึ่งมันหลังอยู่เนี่ยขามจะเบี้ยวไปเลยนะครับ ต้องมานั่งดัดขาอีกเสียเวลา เพราะฉะนั้น ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเอาออกทีละมุมหมุนไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆง้างออกแบบนี้นะครับ จนมันหลุดออกมาก็ เอาแผ่นเพจของ ENE มาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตัวอย่างก็คือเราจะต้องเอา EC ที่เป็นตระกูล ENE มาแฟลชด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาตระกูล ITE มาใส่นะครับ เพราะว่าแผ่นเพจเราเปลี่ยนแล้วแบบนี้เองนะครับ แต่ตัว ZIF-128 เนี่ยเราใช้อันเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ mark ขา1อะไรเหมือนกัน แล้วก็วางตำแหน่งขาที่1นะครับ อยู่ซ้ายล่าง จากจุดที่เราง้างนะครับ อยู่ซ้ายล่างนะครับ เล็งพยายามดัดขาให้ตรงนิดปรับให้ตรงนะครับ ก่อนที่จะล็อก บางทีถ้ามันเบี้ยวไปนิดนึงมันขยับมีช่อง gap หรือว่างนิดหน่อยให้ขยับนะครับพอมันขยับไปเนี่ย มันอาจจะ detect ไม่เจอนะครับ เราพยายามจัดให้ตรงก่อนล็อกลงไปจะดีกว่านะครับ Mark ขาหนึ่งจำได้นะครับ mark ขาหนึ่งอยู่ซ้ายล่างนะครับ จุดกลมๆสีน้ำเงินที่เรา mark เอาไว้ก็ได้ บางคนก็จะทำ mark เอาไว้นะครับ ว่านี่คือขาที่หนึ่งอยู่ซ้ายล่างนะกลัวลืมก็ mark เอาไว้นะครับ จริงๆผมก็จำได้ว่าอยู่ในจุดที่เป็นจุดง้างจำแบบนี้ก็ได้จุดที่เราง้างขึ้นก็อยู่ซ้ายล่าง จุดที่ง้างขึ้นนะครับ กดลงให้แน่นนะครับ กดจนมันล็อกเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจกดดูอีกทีครับ กดลงไปจนดังกึกเลยนะครับ ให้มันแน่นเลยแล้วก็ ใส่ mark ขาหนึ่งให้ตรงกับขาหนึ่งเหมือนที่เรา flash ITE เมื่อสักครู่นี้นะครับทำเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่าของ ENE เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ ตัว เม็ด flash SPI ที่เคลียร์ให้ว่างแล้วมาวางของ ENE ไม่ต้องทำนะครับ ของ ENE นี่แฟลชได้เลยไม่มีปัญหาเรื่อง EC busy นะครับ ไม่เหมือน ITE นะครับ ถ้าเจอกรณีที่แบบ ITE busy เนี่ยจะต้อง ใส่ตัวเม็ด SPI ว่างๆลงไป 1 ตัวนะครับ แบบนี้ อันนี้เตรียมเสร็จแล้วครับ เตรียมตัว ZIF-128 Connect กับตัวแผ่นเพจ ตระกูล ENE เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อยู่ในท่านี้ไม่ต้องมีเม็ดแฟลช SPI นะครับ จากนั้น ง้างตัวง้างขึ้นนะครับ แล้วก็ ล็อกแผ่นเพจเหมือนกับล็อก แผ่นเพจของ ITE เมื่อสักครู่นี้ทุกประการนะครับ ล็อกเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อสาย USB นะครับ เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์เรา แล้วก็เปิดซอฟต์แวร์ SVODC ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ทำการ detect EC นี้ เพื่อจะอ่านจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ทำเหมือนกันนะครับ เลือกโหมดก่อนว่าเป็น ENE นะครับ ไม่ได้เลือก ITE นะครับ เลือกว่า ENE นะครับ เสร็จแล้วก็ กด Setup แล้วก็มาที่คำว่า Select Motherboard นะครับ แล้วก็มาเลือก ZIF-128 ENE นะครับ อย่าลืมนะครับ เลือก ZIF-128 ENE นะครับ จากนั้นกดปุ่ม select หรือว่า double click ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ถ้าเจอกรณีแบบนี้นะครับ แสดงว่ามีการ fail จากการ detect ขาที่มันไม่เจอขาหลวมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปิดฝาง้างขึ้นแล้วก็ ขยับ EC เบาๆนะครับ ขยับนิดหน่อย จริงๆแล้วตัวล็อกมันก็ออกแบบมาให้ล็อกแน่นอยู่แล้วครับ แต่จะมีช่องว่างให้ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับหรือว่าขยับนิดเดียวนะครับ แล้วก็ล็อกอีกทีให้แน่น แล้วก็ลอง detect ใหม่ หรือไม่ก็กดปุ่ม retry ก็ได้นะครับ กดเพื่อให้มัน detect อีกรอบก็ได้นะครับ ปุ่มกลางนะครับ อันนี้สำรวจดูอีกทีนะครับว่าแน่นแล้วก็กดปุ่มตัว retry นะครับ ถ้าเรากดปุ่มลองซ้ำอีกครั้งแล้วเนี่ยนะครับ มันขึ้นว่า check pin โอเค แสดงว่าแน่นละโอเคละนะครับ มันจะ detect เจอตัว EC เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมีข้อความให้เช็คอย่างอื่นก็ไม่ต้องสนใจครับ ก็กดโอเคไป เพราะว่าเช็ค pin มันโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม read ID นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆที่มันทึบๆอยู่มันก็จะ Active เป็นสีดำขึ้นมาให้เรากดปุ่มต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น read หรือไม่ก็เขียน erase อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวอย่างผมกด read ดูก่อนนะครับ ลอง read ดูก่อนดูซิว่าอ่านได้ไหมนะครับ ถ้าอ่านได้ ฟังก์ชัน บนตัวซอฟต์แวร์ขึ้นสีเขียวนะครับ สถานะกำลัง read อยู่ แล้วก็ตัวเครื่องแฟลชเองก็ สถานะสีเขียวเหมือนกันนะครับ หลังจาก read แล้วก็มันก็จะทำการ verify นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องเรากด hex viewer มันก็จะมีข้อมูลอยู่ ข้อมูลของตัว EC ENE ตัวนี้ที่มีอยู่นะครับ หรือว่าเราจะลองลบข้อมูลนี้ทิ้งนะครับ ลองกดปุ่ม erase อันนี้ผมลบข้อมูลทิ้งก่อนนะครับ สถานะของตัวซอฟต์แวร์เป็นสีแดงขึ้นนะครับ erase แต่ว่าตัวกองแฟลชหรือ SPOD แฟลชเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ บางทีมันจะไม่เหมือนกันไม่ต้องตกใจนะครับ จากนั้นก็ อยู่ใน สภาวะที่แบบ verify ตรวจสอบความถูกต้องอะไรต่างๆนะครับ เราจะกด blank check อะไรเช็คดูก็ได้ ว่าข้อมูลว่างแล้ว หลังจากนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม read อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสถานะคือขั้นตอน กำลัง read อยู่นะครับ อันนี้คืออ่านข้อมูลจาก ตัว EC ROM ของเราดูนะครับ เมื่อกี้เรา erase ไปแล้วดูซิว่า ข้อมูลมันยังมีอยู่ไหมนะครับ หลังจากที่กด read แล้วเราก็กด hex viewer ดูนะครับ ข้อมูลมันก็จะว่างเลยจะเป็น FFF เนี่ยไม่มีข้อมูลแบบนี้ครับ จากนั้นถ้าเราจะเลือกไฟล์ที่จะแฟลชก็กด Open นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ EC ROM ที่จะแฟลชนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้นะครับ ลองแฟลชดูก่อนนะครับตระกูล ENE อาจจะเป็นของเบอร์อื่นก็ได้ อันนี้นี่ผมลองเฉยๆนะครับ ลอง Open ไฟล์มาแล้วก็กด write นะครับ คือเขียนข้อมูล อันนี้สภาวะ เขียนข้อมูลของ ENE อยู่นะครับ สังเกตว่าจะทำง่ายมากนะครับ เหมือนแฟลช BIOS ทั่วๆไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้เสี่ยงอะไร แล้วก็ เป็นการเช็ค EC ล่วงหน้าก่อนด้วยว่าชัวร์หรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็เราอาจจะแฟลชส่งไปให้คนอื่นแบบนี้นะครับ มีท่านอื่นแบบว่าอยากให้แฟลช ซอฟต์แวร์ของ part board นี้ลงไปให้หน่อย แล้วก็ส่ง EC ไปให้หน่อยแบบเนี้ย มันจะง่ายหน่อยนะครับ บางทีบางท่านก็ ไม่มีเครื่องแฟลชแต่อาศัยให้ช่วยแฟลชให้หน่อย แล้วก็ส่ง EC ไปให้ แล้วก็พร้อมวางได้เลยแบบนี้นะครับ ก็การมีตัว Adapter ZIF-128 ก็สะดวกดีนะครับ ก็มีทั้ง ZIF-128 ของ ITE แล้วก็ ENE นะครับ อันนี้หลังจากที่แฟลชเสร็จแล้ว ลองแล้วนะครับ เราก็ ปิดโปรแกรมดึง USB ออกนะครับ แล้วก็เท ตัว EC ออกมา แล้วก็ไปวางบนบอร์ดได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับในการใช้ ตัว ZIF-128 ทั้ง ENE แล้วก็ ITE นะครับ